มานี่ มานี่ มานี่
มาเด้อจ้า กินของหวานนำยายเย็นเด้อ มื้อนี้ยายลาวไปช้อปปิ้งมา ลาวซื้อของหวานมาฝาก ลอดช่อง มีสาคูพร้อม มีข้าวโพดพร้อม
รวมมิตร รวมมิตร
รวมมิตรนะจ๊ะเนาะ มากินนำยายเด้อจ้ะเด้อ ลอดช่อง น้ำกะทิ แล้วเราใส่น้ำแข็งกันเนาะ ใส่น้ำแข็งแล้วมากินนำกันเด้อจ้า ใส่น้ำแข็งแล้ว แล้วจ้า มาซดหวานๆ นำกัน ลอดช่องสิงคโปร์ ลอดช่องสิงคโปร์ว่าซั่น มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ ใส่น้ำแข็งแล้ว อากาศร้อนๆ จั่งซี้กินเนาะ ซดแซ่บๆ
อันนี้ได้แล้วบ่
จ้า ยั่วๆ เด้อจ้าเด้อ มากินนำกัน คลิปนี้เอามาฝากสั้นๆ เด้อจ้า ฝากสั้นๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้สวัสดีจ้า